ฝึกลูกกลิ้งไปกับแอดมินหญิงครับก็คลิปนี้ 12 สิงหาครับที่ผ่านมาครับ ก็คือ ตอนนั้นก็คือแอดมินหญิงก็กำลังมา train กับผมก็ train กับผมยังไม่ถึงเดือนนะ ก็คือคิดดูแล้วกัน dip ได้แล้วดึงข้อจะได้แล้วครับ ยืนกลิ้งก็จะได้แล้วครับ ก็คือไอ้ก่อนหน้านั้นก็คือส่วนมากเขาก็จะ ทำท่าคุกเข่าครับ ก็คือจะวางเท้านะครับ วางเท้าลงกับพื้นครับ ผมก็บอกว่าพี่ ยกเท้าขึ้นจากพื้นดีกว่า มันจะมีก็คือมันจะมีแรงต้านมากกว่าครับ ก็คือบางคนผมบอกเฉพาะนะ คนที่ train กับผมทุกคนนะ สไตล์ผมก็คือผมให้ยกเท้าขึ้นหมด ไอ้ถ้าใครว่าไม่โดนอะไรก็เรื่องของเขาอะแต่ว่าคุณมา train กับผมอะ คุณก็ต้องทำตามสิ่งที่ผมบอกครับเดี๋ยวพี่เขาสัมผัสได้ครับว่าอันเก่าอะ ที่ว่าวางเท้ากับพื้นครับกับยกเท้าขึ้นอะไรจะโดนกว่ากัน <laughs> คุณต้องลองด้วยตัวเองนะครับ ก็คือตอนนั้นก็ พี่พอพี่ปรับได้แล้วก็ผมก็อยากขอดูท่าครับ ขอดูท่าหน่อย คือพื้นฐานพี่โอเคนะ พื้นฐานออกกำลังกายนี่ดีกว่าผู้ชายหลายคนนะครับ เป็นผู้หญิงแท้ๆนะครับ วิดพื้นก็เนี่ย dip ได้แล้วเนี่ยก็คือจบแล้วครับ dip ได้อะก็คือเดี๋ยวผมจะวางจำนวนครั้งว่าเดี๋ยวขอ ตอนนี้พี่น่าจะได้ประมาณ2ครั้งครึ่ง3ครั้งครึ่งประมาณนี้แหละ ครั้งที่4ครั้งที่3ที่4ไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะขอแบบครั้งเดียวแบบ perfect นะ เอาให้ขึ้นให้ได้อะเอาให้ขึ้นแบบ perfect สัก3ครั้งนะ ขึ้นสุดลงสุด3ครั้งนะผมบอกเลย เดี๋ยวครั้งที่4ครั้งที่5มาก็ มันจะขยับมาเรื่อยครับ ก็ผู้หญิงนะ ผมจะอธิบายให้ฟังแล้วส่วนมากอะที่ผมเห็นนะ ผู้หญิงจะไปสายหนึ่งสายวิ่งอ้าว สายโยคะ ก็บ้าลูกไอสายลูกกลิ้งไม่ได้ว่า <laughs> บ้านะสายลูกกลิ้งก็มีประมาณนี้แหละ ผู้หญิงอะที่เขาฝึกกันอะ สายลูกกลิ้ง นี่แหละ ที่เขาโชว์กันนะยืนกลิ้งได้ก็ผมยังไงผมไม่ให้ตัวผมเสียหน้าหรอก ใครที่ฝึกกับผมผมให้ฝึกยืนกลิ้งเหมือนทุกคนคุณดูดิครับ รุ่นแรกก็มีน้องคนลาวแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งครับ ยืนกลิ้งมายืนกลิ้งกับผมได้ แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งครับ คนผอมอะที่เป็น skinny fat อะ รุ่นที่สองก็มีแอดมินเสือเห็นไหมเนี่ยรุ่นที่สามเนี่ยก็คือเนี่ยตอนนี้รุ่นที่สามก็พี่เขาอะ น่าจะยืนได้อีกไม่นานไม่ถึงเดือนครับแน่นอนผมดูแล้วประมาณ2-3อาทิตย์พี่เขายืนได้แน่นอนครับเพราะผมประเมินอะไรหลายอย่างแล้ว ส่วนพี่ผู้ชายก็เขาต้องดูครับตอนนี้ก็กำลังฝึกชนกำแพงอยู่ครับ เนี่ยครับ นานนะครับกว่า จะหมดครับท่านี้ก็คือคุณจะต้องแบบเกร็งหน้าท้องตลอดเวลาครับ เกร็งหน้าท้องตลอดเวลาครับ คนส่วนมากก็คือจังหวะดึงกลับมาไม่เกร็งท้องครับมันก็ไม่ค่อยโดนครับ เนี่ยไถไปเกร็งเกร็งตลอดเวลาครับทั้งไปทั้งกลับนะครับ ก็คือลองไปฝึกดูนะครับว่า ระหว่างวางเท้ากับพื้นกับยกเท้าขึ้นอะไรจะโดนกว่ากันครับ ก็ลองดูแล้วครับ คุณลองเปิดใจอะไรใหม่ ๆ ด้วยครับ ลองไปฝึกกันนะครับ คุกเข่าลูกกลิ้งคุกเข่ายกเท้าขึ้นจากพื้นครับ